สวัสดีครับ เอฟ ซี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม วันนี้ เอ่อมาวัด โพธิ์ศรีครับ ตำบลตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีครับ สถานที่แอดมาบวชเรียนนะครับผมหกปีฮะมหนึ่งถึงมหกครับ ไปชมกันเลยนะครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับ แดดร้อนนิดนึงนะฮะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี นี่ครับ ทุกเช้าจะเดินบิณฑบาตเข้าไปข้างในหมู่บ้านของชาวบ้านข้างในครับ เป็นทางเล็กๆครับ มาถ้ามากับเพื่อนคงจะดีครับ เพราะว่า คงจะได้คุยอะไรกันเยอะกว่านี้นะฮะ ครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่เป็น กุฏิอีกหลังหนึ่งที่แอดมาจำวัดครับ กุฏิหลังนี้ครับ กุฏิหลังนี้แหละครับ วัดเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับ เอฟ ซี นี่ครับ วัดวัดวัดตรงข้ามฝั่งโน้นจะเป็นวัดโบสถ์นะครับ พระอารามหลวงฮะ สมัยก่อนเวลาแอดจะจะข้ามไปวัดโบสถ์อ่ะ จะมีเรือชาวบ้านนะครับ นู้นต้องเดิน เดินไปข้างหน้าครับนู้นไกลมากเลย แล้วก็จะมีเรือชาวบ้านข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นแล้วก็เดินขึ้นไปวัดโบสถ์ครับ เดี๋ยวนี้เขาทำเป็น อะไรทางรถขับเนาะ ไม่ได้มานานมากครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอาคารเรียนด้วย เอฟ ซี เด้อ ตอนที่แอดเรียนอยู่ต้นมะขามสามต้นนี้ <laughs> ก็ยังตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับเนี่ยต้นมะขามใหญ่มากครับ นี่เป็นศาลาฉันข้าวครับ ตอน ตอนตอนนั้นแอดจำได้ว่าน้ำท่วมขึ้นไปฉันชั้นชั้นชั้นบนนะครับเพราะน้ำมันท่วม ชั้นหนึ่งเนี่ยน้ำมันท่วมเต็มหมดเลยนะปีปีนั้นครับแต่จำไม่ได้ปีไหนแล้วนะ ต้องขึ้นไปฉันชั้นบนครับ นี่คือกุฏิของพระกับเณรนะครับผม นี่จะเป็นกุฏิของอดีตเจ้าวาดที่ท่าน มรณภาพไปแล้วครับ ตอนนั้นได้มาสวดอภิธรรมท่านอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อ ถวายเพลิง ครับ อาคารนี้จะเป็นอาคารที่ แอด จำวัดทุกวันครับ จะเป็นอาคารนี้ครับ ก่อนที่ถูกเอาไปหีบไปอีกอาคารหนึ่ง <laughs> คืออาคารนี้นะครับ คิดถึงสมัยเรียนจังเลย นี่น่าจะเพิ่งสร้างใหม่นะครับเพราะว่า ตอนที่แอดอยู่จะ เป็นสนามหญ้าหมดเลยครับตรงนี้ นี่เป็นอาคารเรียน ปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดโพธิ์ศรีนะครับ ครั้งหนึ่งแอดจะ ได้ดูแลความสะอาด ทั้งหมดสามชั้นใช่ไหมเออสามชั้น แล้วชั้นบนจะเป็น ที่นอนครับแอดก็ จะเขาเรียกอะไรนะ สมัยนั้นเขาเรียกอะไรนอนนะวะ จำวัด จำวัดอยู่ชั้นบน หน้าที่แอดหลักๆเลยก็คือ กวาด <laughs> ทำความสะอาดครับ เฉพาะบริเวณข้างนอกนะเพราะว่า ถ้าในในห้องเรียนเขาจะเขาจะมีแบ่งเวรกันว่าจันทร์ถึงศุกร์ใครทำความสะอาดบ้างครับ แอดจะทำเฉพาะข้างนอกสามชั้นทุกวันครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม